วันนี้ล้างกรงนะคะ อันนี้คือคู่ที่หนึ่ง คู่ที่หนึ่งคือ EQ เนี่ยเขาไม่ค่อยมีปัญหากับใคร เพราะฉะนั้นเขาก็จะอยู่กับใครก็ได้ แต่มารุกับยูรินี่ไม่ถูกกันชนิดที่เรียกว่าแทบจะฆ่ากันตายเลยนะคะแม่อ้อมก็เลยเอาไว้แค่ในคอกแบบนี้ค่ะ เพราะว่าแป๊บเดียวแดดมันแรง แป๊บเดียวมันก็แห้งแล้วกรง ไม่ได้ปล่อยวิ่งเหมือนเมื่อก่อน เมื่อก่อนนี่เขาจะวิ่งรอบบ้านเลย แต่ตอนนี้ รอบบ้านของเขากลายเป็นที่ของหมาแมวไปหมดแล้วไงเขาก็เลยได้แต่อยู่อย่างเงี้ย อยู่ในคอกเนี่ย แต่ก็ดีนะคะ เพราะเขาไม่ค่อยป่วย เพราะว่ามันไม่มีเชื้อโรค พอหลังจากที่แม่อ้อมเนี่ยไม่ค่อยได้ปล่อยแต่เอาไปวิ่งข้างนอกเนี่ย พวกเขาก็ไม่ค่อยจะป่วยนะ ป่วยน้อยมากค่ะ เมื่อก่อนนี้แม่อ้อมจะเข้าออกโรงพยาบาลเป็นว่าเล่น แต่ตอนเนี้ยก็คือค่อนข้างน้อย น้อยมากที่จะไปหาหมออย่างเงี้ย ที่จะเสียเงินเรื่องกระต่ายเนี่ยค่อนข้างจะน้อย เรื่องเกี่ยวกับเจ็บป่วยนะคะ ก็จะน้อยลง ข้างนอกมันไม่สะอาดจริงๆค่ะ อันนี้คือคู่ที่สองนะคะ คือยูริกับ EQ นะคะ ยูริกับ EQ EQ เขาเป็นกระต่ายที่อยู่กับใครก็ได้นะคะ เขาจะเป็นกระต่ายที่ไม่เกเรอ่ะ เป็นกระต่ายน่ารักมากอ่ะ ส่วนยูริจะไม่ถูกกับมารุนะคะ ไม่สามารถที่จะอยู่กับมารุได้ ก็คืออยู่ได้กับหลายๆตัวยกเว้นมารุ <laughs> แล้วก็กล้วยเจ๋ง ซึ่งเจ๋งอะเจอลิไม่ได้ เจ๋งมันจะกัด เจ๋งมันเกเรค่ะ แต่ว่าเจ๋งกับดาวไปตั้งแต่ปี65ค่ะ 66สิ 65 65 เจ๋งกับดาวไปปี65นะคะ ตอนนี้แม่อ้อมก็เหลืออยู่7ตัวนะคะ7ตัวก็จะมีหมูหวานที่แก่ที่สุด แล้วก็ตามมาด้วยลาเต้หมูหวาน11ขวบ ลาเต้8ขวบนะคะ EQ นี่ประมาณ จะ7ขวบแล้วค่ะ6ขวบกว่าจะ7ขวบแล้ว ส่วนยูรินี่แค่เพิ่ง4ขวบนะคะ เพิ่ง4ขวบ กระต่ายเป็นสัตว์ที่น่ารักค่ะ วันก่อนแม่อ้อมไปเซ็นทรัลโอ้ยแม่อ้อมไปเจอตัวหนึ่ง คือประมาณเดือนกว่าเองมั้งอ่ะมันเหมือนแฟนต้ามากเลยอ่ะนะ แล้วพี่อ้อมก็ต้องหักใจกลับบ้านค่ะ คือไปถึงปุ๊บอุ้มค่ะ พออุ้มเสร็จคนขายก็ถามว่าพี่จะให้อาหารน้องเหรอ บอกไม่ค่ะ เพราะว่าอาหารที่เขาให้มันเป็นผักไง แม่อ้อมไม่ให้ผักไง เขาก็ถามพี่จะให้ผักให้อาหารเหรอ บอกไม่ใช่ค่ะ ไม่ให้ค่ะ มีอาหารเม็ดไหมเขาบอกไม่มี แล้วพี่จะซื้อน้องเหรอ บอกเปล่าค่ะ เขาบอกถ้าอย่างนั้นพี่ก็วางน้องลง <laughs> แม่อ้อมต้องจำใจวางค่ะ ต้องจำใจวางน้องลง เพราะว่าเราไม่ได้คิดว่าเราจะซื้อกระต่ายเพิ่มแล้ว มันไม่ไหวแล้วค่ะ ต่อให้ชอบยังไงแม่อ้อมก็ไม่เอาแล้ว คือแค่ทุกวันนี้ก็แบบหนักมากแล้วอ่ะ มันเยอะอ่ะ ค่าใช้จ่ายเดือนนึงเราก็ไม่ไหวเนาะ คือถ้าเราเลี้ยงน้องกระต่ายอย่างเดียวอ่ะ น้องกระต่ายค่าใช้จ่ายน้อยมากค่ะ ตอนนี้น้อย เนื่องจากว่าเขาไม่ได้ป่วยไงคะ แม่อ้อมเลี้ยงเขาอยู่ในบ้านเขาก็เลยจะไม่ได้ป่วย ทีนี้แมวกับหมาเนี่ยเยอะ เดือนนึงก็แบบมันเยอะมาก มันไม่ไหวอ่ะ เพราะว่า 2-3 อย่างนี่ก็เดือนเดือนหนึ่งก็หมื่นกว่า20,000แล้วค่ะรายได้ <laughs> เอามาจากไหนคะจะตายเอาค่ะทำก็แบบเท่าไหร่ก็หมดหมดหมดอย่างเงี้ยแล้วตอนนี้ก็ของก็ไม่ใช่ว่าจะขายดีมันขายยากมากแม่อ้อมก็เลยค่อนข้างลำบากเพราะฉะนั้นก็ไม่ไหวแล้วอะค่ะเอาแค่เท่าที่มีแล้วถ้าเกิดไปแล้วก็ไปรับไปเลยไม่ต้องคุยกันต่อค่ะไม่เอาแล้วค่ะเหนื่อยด้วยค่ะและอย่างแม่อ้อมก็ต้องทำงานหลายอย่างด้วยดูแลพ่อด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยนะคะมันก็ค่อนข้างที่จะเหนื่อยก็เลยคิดว่าไม่เอาแล้วเอาที่พอมีก็พอแล้วเอารักแค่นี้ก็พอแล้วโดยเฉพาะ EQ รักมากค่ะตัวนี้น่ารักมากตัวสีช็อกโกแลตนะคะสีช็อกโกแลตนั่นคือ EQ นะคะส่วนตัว สีขาวนี่คือยูริค่ะ ลูกหม่อนค่ะอยู่คนเดียวนะคะ ไม่มีเพื่อนค่ะเพราะอยู่กับใครไม่ได้ตีกับเขาค่ะ <laughs> อยู่คนเดียว <laughs> เดี๋ยวแม่อ้อมจะกินข้าวก่อนแล้วจะไปทำต่อนะคะเนี่ย พอนี่มันก็2 บ่าย 2กว่าแล้วแม่อ้อมต้องกินข้าวก็เหลืออีก3กรงค่ะก็คือ ลาเต้หมูหวานแล้วก็นินจาเหลืออีก3กรงนะคะแม่อ้อมต้องยกไปล้างทั้งหมดคือกรงทั้งกรงทั้งที่รองคือยกไปล้างทั้งหมดแล้วก็ตากแดด แล้วก็ถึงจะเอากลับเข้ามาใส่พวกเขาไว้นะคะแม่อ้อมจะทำทุกอาทิตย์ค่ะ เฉพาะวันเสาร์คือยกทั้งหมดถ้าวันธรรมดาก็จะเช็ดหรือก็จะมีบางวันที่ถอดถาดกับ คือถาดจะถอดทุกวันอยู่แล้วแล้วก็จะพื้นเนี่ยค่ะต้องยกพื้นออกไปล้างด้วยนะคะแต่วันนี้ยกทั้งกรงค่ะ ฟังมันโวยวายฟังมันโวยวายแล้วจะให้ทำยังไง เข้ากับใครก็ไม่ได้ไปเล่นกับใครก็ไม่ได้ ปล่อยออกมาก็ไม่ได้เข้าบ้านไปปล่อยก็ไม่ได้นะคะ คือไม่ได้อะไรทั้งสิ้นเลยอ่ะแล้วจะให้ทำยังไง คือเข้าไปก็ไปตีกับปื๊ดอ่ะ ขนาดกับปื๊ดอ่ะมันยังเข้าไปตีกับปื๊ดเลยจะไปตีปื๊ดอ่ะแล้วแม่อ้อมจะปล่อยได้ยังไงคะ มันไม่ไหวนะไม่ไหวจะเคลียร์กับมัน เศร้าใจมาก <laughs> แม่ไม่ปล่อย <laughs> มันเศร้าใจมากเศร้าใจมากไหมม่อน <laughs> ปีใหม่ไปไหนกันบ้างคะ หลายๆคนคงฉลองปีใหม่กันนะแต่แม่อ้อมไม่ได้ฉลองกับใครนะก็คือว่าอยู่บ้านทำงานปกติตลอดทุกวันนะคะ ไม่ได้ไปไหนเลยนะคะ อยู่บ้านตลอด ก็อยู่กับเนี่ยแหละค่ะ บรรดาหมาหมาแมวแมวกระต่ายเนี่ยแหละค่ะไม่ได้ไปไหนเลย แล้วก็ทำงานบ้านทำความสะอาดบ้านวันนี้ก็ล้างกรงนะคะ ปะปื๊ดปะปื๊ดงอนแม่หรือเปล่าลูกปะปื๊ดเอ้ยแม่อ้อมเปลี่ยนชื่อแล้วนะคะน้องไม่ได้ชื่อหวานเย็นแล้วแม่อ้อมไปชื่อยะหยาแล้วค่ะแม่อ้อมว่าหวานเย็นมันเรียกแปลกๆเพราะว่าแม่อ้อมมีหมูหวานอยู่แล้วไงแม่อ้อมก็เลยเรียกยะหยาเรียกยะหยารู้สึกนางจะพอใจว่านางชื่อยะหยานะคะนางชื่อยะหยาส่วนไอ้ขนมถ้วยก็ยังเป็นขนมถ้วยเหมือนเดิม นะคะขนมถ้วยก็ยังคงเป็นขนมถ้วยเหมือนเดิมมันแสบมากไงขนมถ้วยเนี่ย แสบมาก กรงนั้นน่ะชอบพัดลมนะคะแต่กรงนี้ไม่ชอบเลยอะดูเขานอนอันนี้เขานอนกันโอ้รักพี่ปื๊ด ดูรักพี่ดูรักพี่ดูรักพี่พี่ ปื๊ดอะใครๆก็รักนะคะโอ้รักพี่นี่อยู่สูงไม่ได้แม่อ้อมต้องเขย่งเท้าค่ะ เขย่งเท้าถ่าย ส่วนกรงนี้ก็เนี่ยค่ะ น้องฟ้ากับพี่หมอกเหมือนเดิมค่ะเขาไม่เคยห่างกันเลยคู่เนี้ย เขารักกันมาก <laughs> ส่วนพี่เมฆกับไอ้ลุงเนี่ยชอบตีกันนะคะชอบตีกัน คือไอ้ลุงเนี่ย เมฆมันชอบแกล้งไงคะมันชอบแหย่มันชอบแกล้งอย่างเงี้ยแล้วก็ไอ้ลุงมันก็โมโห <laughs> ตีกันแบดแบดแบดทีนึงหมาเห่าทั้งซอยเลยค่ะ เพราะไอ้ลุงมันเสียงดังไงมันตะโกนอ่ะ หมอกครับหมอกครับหมอกมองอะไรล่ะลูกหมอกครับชุดหยอกของแม่ครับ หล่อมากมากมายก่ายกองเลยจริงๆหล่อมากมายก่ายกองแล้วมันเขี้ยว นี่ไปก็อยู่อย่างนี้แหละค่ะ ก็ถามว่าผู้จุดไหมก็จุดไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะก็นิดหน่อยนิดหน่อยอะถามแม่อ้อมก็ไม่เยอะนะแล้วแมวบ้านแม่อ้อมก็ไม่เลยกลัวไม่ว่าจะเป็นแมวเป็นหมาเป็นกระต่ายไม่มีใครกลัวเลยค่ะ เขาก็อยู่กันปกติหมดก็อาจจะแบบมีอะไรบ้างมีนั่งมองอะไรบ้างอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่ได้มีอะไรนะคะ ส่วนตาลตาลนะคะส่วนตาลตาลก็ อยู่ดีมีสุขดีค่ะตาลตาลนะคะ ไม่ยอมกินไอ้นี่นีโอโกค่ะ ยืนยันที่จะกินรอยัลคานินอย่างเดียว แม่ก็หนาวไปสิคะ ส่วนคุณชายนะคะ อาบน้ำไปเมื่อวันพฤหัส นะคะแล้วแผลเนี่ยแม่อ้อมก็เลยไม่พ่นยาเพราะว่าแม่อ้อมความรู้สึกว่าพอพ่นแล้วเนี่ย มันแห้งก็จริงนะคะแต่ปรากฏว่าแผลมันกลายแม่อ้อมก็เลยหยุดพ่น นะคะหยุดพ่นเนี่ยอันนี้ไม่ได้พ่นนะคะอาบน้ำแล้วก็ปล่อยเลยไม่พ่นเลยก็คือปล่อยไปตามธรรมชาติแต่ว่าไอ้ ยา แชมพูตัวเนี้ยที่อาบน้ำเนี่ยใช้ดีมากเพราะว่าพี่ฝนไม่เหม็นเลยปกติพี่ฝนจะเป็นหมาที่มีกลิ่นตัวค่อนข้างแรงค่ะ ก็มันจะแพงนิดนึงแต่แม่อ้อมก็โอเคอะแพงก็ไม่เป็นไรก็ให้พี่ฝนใช้ไปอย่างเงี้ยนะคะ ยาอยู่ก็ยังกินเหมือนเดิมแล้วก็เดี๋ยววันที่17นี้ก็จะมีการฉีดวัคซีนกันก็จะมีพี่ฝนแล้วก็มีเมฆหมอกรุ้งนะคะและส่วนพี่ฝนเนี่ย ก็จะต้องตรวจเลือดด้วยเพราะว่าเรื่องค่าตับเพราะว่าแม่อ้อมให้กินยาบำรุงตับมาประมาณน่าจะเดือนกว่าละก็เดี๋ยววันที่17เนี้ยหมอมาฉีดที่บ้านแล้วก็ให้ ตรวจเลือดพี่ฝนไปเลยทีเดียวนะคะ ก็ ในบ้านแม่อ้อมก็มีแค่นี้แหละค่ะแล้ววันนี้แม่อ้อมก็ทำความสะอาดล้างกรงล้างอะไรเดี๋ยวแม่อ้อมจะไปทำความสะอาดต่ออีกแล้วค่ะกระต่ายเสร็จแล้วก็จะมาต่อแมวอีกแล้วค่ะเนี่ยพอวันวันหนึ่งตั้งแต่ลืมตาตื่นขึ้นมานี่ยังไม่ได้หยุดเลยนะคะเพียงแต่ว่าแค่นั่งกินข้าวช่วงพักแค่นั้น นะได้แค่พักแค่ช่วงนั่งกินข้าวเท่านั้นนะคะแล้วนอนแม่อ้อมไม่ได้นั่งเลย จะนอนอีกทีก็ตี 1เที่ยงคืนตี 1อะไรอย่างเงี้ยหรือไม่ก็มีการเผลอหลับไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเหนื่อยล้าอะไรอย่างเงี้ยก็มีบ้างค่ะแล้วก็นะบางวันก็ต้องไปทำงานที่บ้านแม่ด้วยอย่างวันจันทร์กับวันศุกร์ก็จะไปบ้านแม่ แล้วก็ทุกๆ10วันก็ต้องพาพ่อไปฉีดยานะคะ และเดี๋ยววันที่22 20 17อ้าวตายละ17ชนกันเอาแม่อ้อมนึกขึ้นได้17ต้องพาพ่อไปฉีดฮอร์โมนแล้ว17เขามา ฉีดหลบฝนถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวแม่อ้อมต้องเลื่อนนัดเป็น16แล้วของหลบฝนแล้วเอาพ่อไป17มันโวยวายเดี๋ยวแม่อ้อมจะทำความสะอาดแล้วมันโวยวายค่ะ มันโวยวาย โวยวาย จะโวยวายทำไมไอ้ฝันฮะ ฮะโวยวายทำไม หน้ามันคบได้ที่ไหนมันเป็นแมวที่ค่อนข้างติดคนค่ะคือไม่เอาแมวด้วยกัน จะหาแต่คนอ่ะเนี่ยเปิดก่อนเอง เปิดก่อนเองจะเปิดก่อนเองประจำเปิดก็ออกมาเดินต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กตรงนี้นิดนึงแม่อ้อมต้องจับเข้าเมื่อเช้านี้เล่นกับมันมางับหน้า <laughs> เราไม่มีเวลาเล่นนะคะ ไม่รู้จะทำยังไงสงสารมันก็สงสารนะ แต่ก็อยู่คนเดียวแทนที่จะอยู่กับตาลได้เป็นเพื่อนมีเพื่อนมีฝูงอะไรก็ไม่เอาไม่เอาใครเลยอย่างนี้ไงตาลก็เหมือนกันไม่เอาใครต่างคนต่างอยู่อย่างเงี้ย แล้วบ้านแม่อ้อมก็รับใครไม่ได้แล้วเพราะไอ้สองตัวนี้มันก็ไม่เอาใครพื้นที่มีแต่ไม่เอาค่ะมันไม่เอานี่เป็นเรื่องเลยค่ะเดี๋ยวมีเรื่องเลยแม่อ้อมก็ไม่อยากจะมาเพิ่มอะไรมากมายแล้วเพราะที่ก็ไม่มีแล้วค่ะเต็มไปหมดละ เดี๋ยวแม่อ้อมไปทำงานต่อก่อนนะคะแม่อ้อมจะบอกอีกเรื่องหนึ่งว่า เจ้าดำท้ายซอยอ่ะมันหายไปเลยนะคะ แม่อ้อมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้ดำท้ายซอยมันหายไปไหนเดี๋ยวแม่อ้อมเล่าถึงมันก่อนว่าเราไม่รู้จริงๆว่ามันไปไหนนะคะไม่รู้เลยว่ามันไปไหนจริงๆมันหายไปเลยตั้งแต่ตอนที่คลิปสุดท้ายที่บอกว่าให้กินเยอะๆนั่นนะคะเท่าที่แม่อ้อมจำได้แล้วมันก็หายไปเลยนะมันก็ไม่มาอีกเลยอ่ะก็แม่อ้อมก็ไม่แน่ใจว่ามันไปแอบตายหรือเปล่าดูไอ้ขนมถ้วยดูไอ้ขนม นี่ดูมันค่ะดูมันเนี่ยดูมันดูมันดูมันขนมถ้วยดูมัน แล้วแม่อ้อมก็ดุดุบอกได้เลยนะคะดุมาก ดุแล้วมันก็ไม่มีใครที่มันจะแบบกลัวแม่อ้อมค่ะ ไม่มีใครกลัวแม่อ้อมจริงจังเลยสักคนจะกลัวก็ตอนที่แม่อ้อมบีบขวดดังแค่นั้นแหละแม่อ้อมฟาดด้วยขวดเลยนะคะฟาดขวดเนี่ยนะ ขวดน้ำโพลาริส ร้องค่ะกลางคืนชอบร้องคือแมวที่บ้านแม่อ้อมค่อนข้างอนามัยนิดๆหน่อยๆก็ไม่ได้ไง เนี่ย แม่อ้อมก็จะใช้อย่างเงี้ยค่ะเนี่ย เห็นไหมคะพอบีบทีหนึ่งก็วิ่งกันกระจายเลยค่ะถ้าบีบขวดเนี่ยนะคะจะวิ่งกันกระจายกลัวกันหมด ถ้าตัวไหนที่เกเรนะคะจะกลัวอย่างไอมอนเนี่ยจะกลัวนะถ้าแม่อ้อมบีบขวดจะกลัวเลย มันจะเสียงดังเลยค่ะแม่อ้อมไปทำงานต่อละ